ตู้นี้มีอะไรน่าสนใจเหรอคะมันใกล้เหรอ
ใช่มันใกล้ อันนี้เลยนะคะ เล็งไปทางขวานิดนึง
ประมาณนี้
ลองก่อน เมื่อกี้มันมาได้เพราะมันติดป้ายนะเนี่ย
แบบนี้
เบี่ยงขวานิดนึงนั่นนั่นนั่น ขอให้ได้ให้โดนนะ
โอ้ย
เหมือนมันขึ้นบนนะคะ <laughs>
โอ้ยยากเหมือนกันนะ
ไม่งั้นหนูต้องเล็งสองขา
โอ้ยเกือบ
หนูใช้ขาบนกับขาขวาเล็งตรงกลางลูก
ค่ะแบบนี้เหรอ
ลองดู
โอ้ย
เอาแบบเดิมค่ะ
แบบเนี้ย
เย้
นี่ค่ะได้แล้วเป็นกระเป๋าตังค์ได้
ได้แล้ว ใส่เหรียญใส่เหรียญ
ได้เหรอ
ใส่เหรียญใส่เหรียญ
ถูกใจจริงๆ
อ๋อ
สุดยอดเลย
ใส่เหรียญบัดดี้แดงเลย
ไม่อันนี้เหรียญนี้เขาไปซื้อการ์ตูนมาตังทอนตังทอน
อ๋อ เห็นไหมขนาดกระเป๋าใส่ เรื่องของส่วนตัวใส่ตังก็
ต้องคีบ
ต้องคีบ เป็นนักคีบใช่ไหมคะ
ค่ะ ประมาณนี้
เล็งให้ขาซ้ายอยู่กลางหูนะคะ
โอ
โอ้โห
้ ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลองดูกันค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
นะคะ ลงสุดค่ะลงสุด
โอ้ยสุดแล้ว
เท่าที่ดูก็น่าจะประมาณนี้นะคะ น่าจะประมาณนี้
โอ้
โอ้โหอุตส่าห์คล้องเชือกนะคะ
เหลืออีกหนึ่งเหรียญคราวนี้มันต้องได้แล้ว แบบนี้นะปะ
ค่ะ ไม่มาแล้ว จบข่าว เหลือสุดท้ายแล้วค่ะ นี้ถ้าเป็นป้านะ
เอาแบบป้าเลย
ป้านะ
ค่ะ
เป็นป้าจะเล็งอย่างนี้
โอเคเอาแบบป้าแหละ ขึ้นหน่อยไหม
โอ้ยติดหู
จบ ได้มาหนึ่งอัน โอ้โหไม่ได้